สวัสดีครับ มาดูตัวนี้แคปเตี้ยนะฮะ XL ราคา 632,000 ออกรถ 19,000 นะฮะ ผ่อน8ไอ้84งวด 7 ปีงวดละ 9,000 มาดูรอบคันนะล้อคอสมิกแท้ ย้ำว่าแท้ขอบ 18 นะฮะหน้าหลังนะกว้าง 9 ครึ่งออฟ 28 โหลดให้ด้วยหน้าหลังเลยเนาะ ไป แคป อย่างกว้างนะ เบาะผ้าด้วยนะ ภายในดูหรูหรากว่าแคปทั่วไป ท้ายกระบะยาวนะครับผม ทรงพิมพ์นิยมนะใครอยากแบบว่าทำคอกทำตู้ หรือจะทำรถสไลด์ไอเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันหน่อยไปดูด้านหน้ากัน มา มีเวลานิดเดียว ห้องเครื่องมาแบบนี้ลูกค้าคนไหนที่ซื้อไปอยากจะจัดทรงให้มันสวยเนี่ยอยากมีท่อเลสอยากทำอะไรก็แบบว่าดูเปิดมาแล้วดูว้าวอยากแมปอยากทำให้มันแรงขึ้นบอกมาครับเดี๋ยวผมจัดให้นะฮะ โปรอย่าลืมว่าออกรถ 19,000 ผ่อนเดือนละ 9,000 นะครับผมตามนี้เดี๋ยวเบอร์ผมทิ้งไว้ข้างล่างติดต่อเข้ามาเลยใครสนใจ เยี่ยม